อ๋อนี่ใช้ตัวดึงขึ้นมานะครับเนี่ยฮะ
เรื่องยาง
ยางแล้วก็ดึง
เนี่ยแล้วมันจะไม่โดนขอบแม็ก
อ่า
เนี่ยแล้วแปะไม่ฉีก
อ่า
นะครับ
เจอเจ้าของสำนักตั้งศูนย์ดีเชียงใหม่พอดีนะครับคุณไผ่ครับผมสวัสดีครับผมค
นี่แหละ นี่ครับ
ุณไผ่ครับเดี๋ยวเชิญทางที่ยางหน่อยครับได้ข่าวว่ายาง runflat นี่ถอดยากเหรอครับ
ถอดยากครับเพราะว่านั่นแปดอะโครงสร้างยางอะมันจะแข็ง หนึ่งลวดเยอะ
ลวดเยอะแข็ง
ครับ ครับเพราะว่ามันใช้สำหรับเวลายางแบนแล้วสามารถบดได้
ครับผม
ครับ
คำว่าถอดยากนี่หมายความว่าไงเครื่องถอดต้องเป็นของ
เครื่องถอดต้องเจ๋งจริงครับคือหนึ่งถ้าเครื่องจีนเนี่ยถอดได้ไหมได้ยางฉีกขอบแม็กเป็นรอยเพราะว่าคอพวกนี้มันจะอ่อน ครับ
อ๋อครับ
อันอย่างเงี้ยเครื่องอย่างเงี้ยเครื่องอิตาลีอย่างเงี้ยเครื่องจีนเงี้ยเครื่องจีนเงี้ยถอดไม่ได้ runflat
อัน อ๋อนี่อย่างนี้เครื่องจีนนี่เครื่องอิตาลี
ใช่
นะครับอันนี้
อิตาลี
อิตาลี
ครับ
ยังไงครับมันกดลงไปแล้วมันกดไม่ได้เหรอครับ
มันกดแล้วไอ้ขอบหัวไอ้หัวเป็ดอ่ะมันจะมาโดนตัวแม็ก
อ๋อ
เวลาเรางัดอ่ะแก้มยางมันแข็ง
ครับผมครับ
มันจะเข้ามาเบียดกับแม็กทันทีเลย
ถามคุณไผ่หน่อยรถยุโรปทำไมเขาถึงชอบใช้ยาง runflat มาให้ตอนป้ายแดงไงครับ
ถ้าแบบผมว่าเรื่องหนึ่งเรื่องของเวลารถเนี่ยเวลายางมันแตกอ่ะ ครับแล้วรถสองน้ำหนักรถเยอะ
ครับ
ครับน้ำหนักรถเยอะสองยางแตกก็คือสะดวกแตกแล้วก็บดได้เลย
แตกแล้วขับต่อได้เลย
ครับต่อได้อยู่ครับแต่ว่าใช่ครับเหมือนแตกไปปุ๊บมันจะมีน้ำยาให้อยู่หลังรถอ่ะที่เราเติมเข้าไปแล้วก็ขับต่อได้
นะครับไม่ต้องสนใจอะไร ครับ ได้ข่าว runflat เป็นรูถ้าหัวนิ้วโป้งก็ยังขับได้
ได้อยู่ครับครับ
แต่สรีระที่มันได้มา
แต่สุดท้ายอ่ะ runflat อ่ะบดไปอ่ะ ไปถึงร้านที่เปลี่ยนยางมันไม่ใช่ว่าเติมลมยางแล้วจะใช้ต่อได้นะไม่
ครับ
ยังไงก็ต้องเปลี่ยน
ก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดี
อยู่ดีครับเพราะว่าเราบดไปแล้วอ่ะยางข้างในมันจะเสีย
นะครับท้ายสุดก็ ครับ
ครับจะหลุดเป็นขุยเลย
ครับ
ครับนอกจากว่าถ้าบดไม่ไกลได้อยู่
คุณไผ่ทำเปลี่ยนยาง คนที่ขับรถยุโรปมาปลดทิ้งยาง runflat เยอะไหม
เยอะครับ
สาเหตุที่เขายอมปลดทิ้ง
มันเต้นครับ
มันเต้น
ครับ
นะครับมันเต้นเพราะอะไรครับ
หนึ่งยางแก้มมันแข็ง
ครับ
พอแก้มมันแข็งปุ๊บถนนบ้านเราที่เรารู้กันอยู่รอยต่อถนนบ้านเราไม่เหมือนเมืองนอก
เป็นคลื่นเป็นยางมาตอย
เป็นคลื่น ใช่ครับรอยต่อพวกเนี้ยมันจะสะท้านขึ้นพวงมาลัยกัน
คือพูดง่ายๆนะคุณไผ่ขับแล้วมันเหมือนรู้สึกเฮ้ยนี่รถยุโรปเหรอนี่รถที่ศูนย์นี่เขาบอกว่านิ่งขนาดนั้นเลยเหรอคือมันมีความรู้สึกว่าขับแล้วยิ่งเลี้ยวด้วยนะ
ใช่ครับ
ยิ่งภาคเหนือเนี่ย
ครับ
มีโค้งเยอะแล้วโค้งบางทีเจอยางมาตอยปูด
ครับ ครับ
แทบเหมือนจะมีความรู้สึกว่าจะหลุดโค้งเลย
ครับ
เพราะว่ามันเหมือนกับมันเขาเรียกอาการอะไรกันมันทึกๆๆๆออกไปอ่ะ
อาการอย่างเงี้ยมันยังตอบไม่ได้ชัดเจนว่าเป็นที่ยาง
ครับ
หรือเป็นที่ศูนย์ล้อ
อ๋อครับ
ถ้าเราตั้งศูนย์ล้อยังดีแล้วแล้วยังเลี้ยวไม่เข้าจะเป็นที่ยาง อันนี้มันตอบไม่ได้เลยเพราะว่าแต่ละคันอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าคันนี้ตั้งศูนย์มาแบบไหน
ครับผมครับ
ตั้งศูนย์มาให้รถเลี้ยวหรือรถไม่เลี้ยว
อ่าอ่า
แล้วเราก็ไปโทษยาง
อ่า
ครับ
โอเค
มีองค์ประกอบหลายอย่างครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอันนี้เราก็จะเอายางตัวเดิมนี้ออกนะครับผม แล้วก็เอายางตัวใหม่นี้ใส่เข้าไปยาง อ๋อนี่ใช้ตัวดึงขึ้นมานะครับเนี่ย
เรื่องยาง
ยางแล้วก็ดึง
เนี่ยแล้วมันจะไม่โดนขอบแม็ก
อ่า
เนี่ยแล้วแปะไม่ฉีก
อ่า
นะครับ นี่แหละเครื่องตัวนี้แหละเครื่องตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นยางธรรมดานี่ฉีกขาดเลยครับ
ครับ ปกติถ้าเป็น เรเดียลทั่วไปต้องใช้ตัวนี้ไหม
ไม่รู้จะไปไม่ต้อง
ไม่จำเป็น
อันนี้ได้อยู่
อ๋อครับผมครับ
ถ้า runflat นี่ไม่ได้เลย
ก็แสดงว่า
ยิ่งถ้ามันปีเก่าเยอะมากนะไม่มีทางเลยยังไงก็ฉีกครับ
อ่า ครับผมครับก็พูดง่ายเครื่องนี้มาเพื่อมาปราบ runflat โดยเฉพาะเลย
ใช่ runflat ครับ
นะครับ คือบางคนก็กลัวว่างัดแล้วก็แม็กเป็นรอยอีก
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับบางคนเล่นแม็กแพงๆเขาก็จะมีความกังวล
ใช่ครับ เพราะว่า
นะ
runflat เวลามันแข็งมากอะเวลางัดปุ๊บไอ้เป็ดมันจะกระถูตรงนี้
ครับผมครับครับอันนี้
แต่นี่มันจะยกหนีหลบเลย
ครับ ที่นี่ก็มีความเชี่ยวชาญนะครับในการถอดยาง runflat ใส่ยาง runflat นะครับ